vbloc วันนี้ก็มา คุยเรื่อง hard disk เก่านะครับ ท่านที่มีคอมเราก็มีคอมหลายตัวนะครับใช้มานานก็จะ เริ่มพังก็จะมี hard disk แบบนี้นะครับ จะเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆพอเรามีของเก่าเยอะๆปกติก็จะต้องถอด เปิดเครื่องมาแล้วก็มาเสียบกับ ในเครื่องนะครับซึ่งยุ่งยากลำบากมากเรามานั่งเซตค่าต่างๆเยอะแยะ เพราะหลังๆนี้ hard disk ราคาก็ไม่แพงนะครับอย่างนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็น SSD นะครับหรือว่าไอ้พวก hard disk ที่เป็นบางๆเล็กๆหมดแล้วนะครับ ก็เลยมา สมัยนี้ก็มีสายแบบนี้ อันนี้ซื้อมาสมัยก่อนใน399เดี๋ยวนี้เหลือแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เอามาใช้ เปลี่ยน hard disk นะครับ กลายเป็นแบบเสียบกับ USB ได้ง่ายๆก็จะประกอบด้วย adapter นะครับ เนื่องจากว่า hard disk จะต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้น ไฟเลี้ยงแบบที่มันอยู่ในเครื่องคอมนะครับแล้วก็ เป็น adapter มาแทน แล้วก็เสียบกับ ตูดอันนี้เป็นแบบ SATA นะครับนี่ hard disk SATA แล้วก็เสียบปึ๊ดไง นะครับอันหนึ่ง อันนี้เป็นสายไฟแล้วไปเสียบกับไฟทีหนึ่ง สายไฟง่ายๆนะครับ ก็เสียบเข้าไปชุบ อันนี้ก็เป็นแบบ เราได้3แบบนะครับเป็น IDE นะครับ รุ่นเก่า แล้วก็เป็น SATA รุ่นใหม่นะครับ ถอดออกมา นี่ก็เอาไปเอาสาย SATA มาเสียบเพิ่มไปหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดอยู่อย่างนี้มันจะเสียบ ไม่ถนัดนะครับก็ สาย SATA เสียบไปแล้วก็นี่ ก็จะได้แบบนี้เลย IDE SATA นะครับ to use นี่ก็ไปออก USB เราก็เอา เสียบสาย SATA เข้าไปนะครับง่ายๆ เพื่อที่จะอ่านข้อมูลใน hard disk นะครับบางที hard disk หลายๆตัวก็ สงสัยว่ามันมีอะไรอยู่ใน hard disk บ้างอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้นี่นะครับไปเสียบ USB ที่ คอมพิวเตอร์ นี่หลังจากเราได้อย่างนี้นะครับ เราก็ ไปเสียบกับ USB ของคอมพิวเตอร์ครับง่ายๆมันจะมองเห็นเป็น มันก็แฟลชไดรฟ์หนึ่งอันเท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้ว เราก็เอา ไม่ค่อยโฟกัสเลย แล้วก็มาเสียบไฟครับด้านหลัง ไฟแล้วนี่ก็ adapter นะครับ ติดแล้วนะครับ hard disk มันก็จะหมุนนะครับ ถ้าเราจับดูจะรู้สึกว่ามันหมุน มันจะหมุนแบบตืดเลยนะครับ ถ้าไม่มีไฟมันจะไม่หมุน นี่จะเป็นแผ่นแม่เหล็กหมุน เดี๋ยวเรามาดูในคอมกันว่า มองเห็นหรือยัง เสียบปุ๊บเห็นปั๊บเลยครับ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวผมถอดสาย USB ออกก่อนนะครับ อันนี้ อันนี้เราต่อไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเสียบไปดูนะครับ เสียบกันใหม่เลย ให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น จุ๊บ ซึบนะมี hard disk กระพริบแป๊บๆนะครับตรงนี้ ก็ มาดูใน My Computer ขึ้นมาแล้วครับปุ๊บ จอใหญ่ใหญ่ นี่นะครับ My Computer มาดูกันชัดๆ นี่ครับขึ้นมาอีกไดครับได E 3ไดนะครับได E ได F ได G เลยนะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ ปกติจะไม่มีนะครับ นี่เราก็ ได E นี่ก็เป็นได C เก่าก็คือตัวที่มี Windows นั่นเอง พวกข้อมูลก็จะอยู่ในพวกไดต่างๆ ก็สามารถเปิดดูได้ด้วย เราสามารถเรียกดูได้ทันทีเลยนะครับ จาก hard disk ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับ แฟลชไดรฟ์อันหนึ่งเลยนะครับ ง่ายๆ My Photo อะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ นี่ดูได้หมด เหมือนกับแฟลชไดรฟ์เราสามารถ Copy ได้อะไรได้หมดนะครับ สะดวกสบายมาก เพลง MP3 อะไรก็มีอยู่ในนี้หมด hard disk เก่าครับ บางทีทิ้งไว้คิดว่าไม่มีค่านะครับ เปิดมาข้างในโอ้โห ข้อมูลเก่าๆนี่มีค่ามหาศาลเลย หนังก็มีนะครับ สามารถเปิดดูได้จาก hard disk ได้เลยด้วย เห็นไหมว่าแค่สายสมัยนี้สะดวกสบายมากครับชีวิต สมัยก่อนนี่ต้องถอดเคสออกมานะครับ เปิดฝา เสียบสายอะไรต่างๆสารพัดมากมายยุ่งยาก ผมจะลองถอด USB ออกครับจะเห็นว่า ไดตรงนี้หายไป3ตัว จุ๊บแหวบหายไปแล้ว มาเสียบกลับเข้ามาปุ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเงียบเลย มาแล้วครับ สะดวกสบายมากครับ ถ้าเรามี hard disk หลายลูกนะครับ แล้วก็แค่ มาถอดสายตรงนี้ออกนะครับ สลับ แค่2อันนี้เท่านั้นเอง แล้วก็ hard disk ลูกอื่นมาเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เสียบ USB เหมือนกันง่ายๆนิดเดียวนะครับ สมัยนี้ ก็มาอัดคลิปเป็น vbloc นะครับสำหรับท่านที่มี hard disk เยอะๆนะครับ ไม่รู้ว่าข้อมูลใน hard disk มีอะไรบ้างก็ลองไปหาสายแบบนี้นะครับ เส้นละ100กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อม adapter ก็ทำให้ชีวิตง่ายมากครับสมัยนี้ปัจจุบัน คลิปนี้ก็จบสั้นๆนะครับ vbloc ของผม สวัสดีครับ แถมอีกนิดนะครับสำหรับ hard disk นะครับ ก็คือ อุปกรณ์เก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ มีตั้งแต่ลูกเล็กจนถึงลูกใหญ่ๆนะครับ ถ้าเป็นของโน้ตบุ๊กก็จะเล็กประมาณ สักแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาบางทีคอมพิวเตอร์เราพังจริงแต่ว่าตัว hard disk นี่ไม่พังนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลงานต่างๆอะไรต่างๆของเราก็จะยังอยู่ใน hard disk เราสามารถกู้มาได้ นะครับ สมัยก่อนจะต้องให้ช่าง ทำให้นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้สายแบบนี้มาทำแทนได้ง่าย ง่ายมากนะครับอันนี้ หรือบางทีก็คอมพิวเตอร์ไม่พังนะครับ แต่ว่า hard disk อันนี้นะครับพัง และเป็นพังตรงที่เป็น ที่เก็บ Windows หรือว่าตัวปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์นะครับ ทำให้เครื่องเปิดขึ้นมานะครับ หน้าจอจะเป็นสีฟ้าบ้าง ไม่ขึ้นภาพบ้างอะไรบ้างนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนตัว hard disk อันนี้นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ลง Windows ใหม่แค่นั้นนะครับ บางครั้งเวลา hard disk อย่างลักษณะเนี่ยนะครับ Windows จะอยู่ในไดรฟ์ C อันนี้นะครับ ปกตินี่ไดรฟ์ C นี่นะครับ มันจะพังเฉพาะอาจจะพังเฉพาะส่วนเดียวก็คือไดรฟ์ C นะครับ ไดรฟ์ E ไดรฟ์ F ไม่พังนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลที่เราเก็บใน E ใน F ก็จะไม่เสียไปนะครับ ส่วนมากก็จะเสียที่ไดรฟ์ C ไปเท่านั้น เรายังสามารถกู้คืนได้ไม่ว่าจะเป็นหนังโป๊หนัง R หนัง X นะครับ รับรองไม่พังครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บไว้เผื่อผมแก่แล้วผมจะลืมนะครับ จะได้เปิดมาดูได้ อนาคตไม่แน่นะครับ อีกสัก10 ปีอาจจะมีอะไรที่มันดีกว่าสายแบบนี้นะครับ สะดวกกว่าแบบนี้แค่ไปวางปุ๊บถ่ายโอนข้อมูลได้เลยก็ได้นะครับ ก็อาจไปเป็นที่ระลึกนะครับ เทคโนโลยีที่กำลังจะกลายเป็นอดีตไปนะครับ โดยเฉพาะ hard disk สมัยโบราณแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่แบบนี้ ปัจจุบันนี้คอมพิวเตอร์ก็ไม่ใช้กันแล้วนะครับ ใช้ตัวเล็กๆ เป็นแบบ solid state หมดแล้ว เครื่องผมทุกเครื่องก็เปลี่ยนเป็นแบบ ตัวเล็กหมดแล้วนะครับ เงียบไม่มี ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์หมุนนะครับ รุ่นใหม่จะไม่ต้องใช้มอเตอร์แล้ว ถือว่าสะดวกสบายมากไม่กินไฟด้วย แล้วก็ไม่มีความร้อนด้วย โอเคครับ ก็จบแค่นี้นะครับ คลิปง่ายๆนะครับ ฝากช่อง The Fool 101 นะครับ ก็จะเป็น vbloc บันทึกชีวิตประจำวันแล้วกันครับสำหรับมนุษย์ลุงคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ